อุ้ย ทางนี้ไหมจ้าพี่น้อง ยังงามเลยจ้าพี่น้อง อุ้ย งามคักกิน แต่ว่าอันนี้ก็คือ เพิ่นก็คือบ่ได้ฉีดยาจ้าพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติ ธรรมชาติเลยจ้าพี่น้อง ข้างล่าง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นะคะกสิพามาเบิ่งสวนเลาะสวนชมสวนจ้า
เป๋า
อาเป๋าจ้าพี่น้อง
เรียน
ดกดกจ้า
ลูก
เอื้อย เอื้อยเพิ่นปลูกไว้จ้าพี่น้อง พามาชมสวนจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง พาชมสวน นี่สวนอยู่หน้าจ้าพี่น้อง งามงามดกดกจ้าเพิ่นปลูกดกจ้าพี่น้อง น้องฟาร์มไม่เอาจ้าน้องฟาร์มไม่เอานะพี่น้อง ไม่เอาจ้านี่มาเอานี้เร็วๆเนี่ย นี่มาเอานี่เร็วๆหลานมานำจ้าพี่น้องผักอยู่หน้าจ้าพี่น้อง นี่จ้าผักอยู่หน้าที่เอื้อยปลูกไว้จ้าพี่น้อง นี่สวยงามมากเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นคะน้า คะน้า เอ่อ ต้นอ้วนๆนะแม่จ้าพี่น้อง นี่ สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้อง แห้งๆแน่จ้าพี่น้องช่วงนี้ อันนี้จะเป็นกุ้ยช่าย กุ้ยช่าย กุ้ยช่าย จะบ่ทันได้มีอิหยังมากมายจ้ะพี่น้อง แล้งคักจ้าพี่น้อง มันได้แปลงหนึ่ง สวย ใส่ขี้ฝุ่นจ้ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยขี้ฝุ่น ข้างล่างก็สิเป็นผักหมนะจ้ะพี่น้อง ผักหมน้อยไว้ถ้าลวกกินจ้ะพี่น้อง นี่ มีทอดใบอยู่ข้างเทิงจ้ะพี่น้อง นี่ใบ บ่รู้ว่าพันธุ์อิหยังจ้ะพี่น้อง แต่เป็นตาอวบแซ่บดีจ้ะ นี่ แล้งคักจ้ะพี่น้อง กำลังเข้าหน้าแล้งแล้วจ้ะ นี่ สวยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอีกจ้ะพี่น้อง แล้งคัก โอ่งน้ำอยู่นา อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยผักคือกันจ้ะพี่น้อง เบี้ยผัก อันนี้จะเป็นสวนบวบงูจ้ะพี่น้อง แล้วก็พวกฟักทอง พวกบักแตง อื้อจ้ะ ผักชีใบเลื่อยจ้ะพี่น้อง นี่ ปลูกไว้ขอบๆ อื้อ แย่เพิ่นปลูก นี่จ้ะพี่น้อง ดกดกจ้ะพี่น้อง นี่ ดกคักจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยขี้ฝุ่น ขี้ไก่นี่ล่ะจ้ะ สั่งขี้ไก่ถุงมาไว้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ดกดก บ่มีผู้ใดกินจนแก่จ้ะพี่น้อง นี่ แก่เบิด อืม สิมีแมงมาลงเพิ่นก็สิเอาลูกเหม็นจ้ะมาห้อยไว้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่ห้อยลูกเหม็นไว้ หนึ่งก็สิมีพวกกระแตกระรอกอิหยังจั่งซี้จ้ะ มากัดกิน แต่ว่าอันนี้ก็คือ เพิ่นก็คือบ่ได้ฉีดยาจ้ะพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยจ้ะพี่น้อง ข้างล่างก็สิมีพวกแกลบพวกอิหยังจ้ะ สิมีต้นดอกไม้พร้อม คันถ้าปลูกดอกไม้นี่ก็คือ พวกแมลงอะจ้ะที่เขาผสมเกสรน่ะจ้ะ เขาจะมาเองโดยที่เราแบบ พอมาเองปึ๊บก็สิผสมเกสรให้ได้ดกกว่าเก่าจ้ะพี่น้อง ก็เลยต้องปลูกดอกไม้ไว้ข้างล่าง เพื่อว่าบางชนิดก็อาจจะบ่มัก เอ่อ พวกดอกไม้แหน่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแตง สามารถปลูกนำกันได้จ้ะพี่น้อง นี่เพิ่นก็ปลูกแตงไว้นำ อันนี้จะเป็นแตงร้าน แตงร้านกำลังใหญ่จ้ะพี่น้อง แตงร้านแต่ว่าลูกเล็กเล็ก นี่เพิ่นก็ปลูกไว้คือกัน อันนี้กำลังออกช่อ ออกเป็นหมากจ้ะ บ่แม่นแตงกวา อันนี้จะเป็นแตงร้าน อ่า แล้วก็นี่จ้ะ อุ้ย ดกแฮงจ้ะพี่น้อง ดกดก เดี๋ยวนี้น้ำบ่ค่อยอันนั้นปานใด ก็เลยบ่ค่อยได้ปลูก น้ำบ่ค่อยดีปานใดค่ะพี่น้อง ว่าสิลง โซลาร์เซลล์ไว้อยู่จ้าพี่น้อง นี่ดกดกจ้าพี่น้อง เอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิลงโซลาร์เซลล์ไว้ จะปลูกผักว่าซั่นจ้า เพราะว่าเพิ่นปลูกดกคักจ้าพี่น้องพู้นน่ะ จนบ่มี อันนี้สงสัยสิได้เฮ็ดพันธุ์เบิดแล้วจ้าพี่น้อง นี่ เฮ็ดพันธุ์เบิดเลยจ้า อืม พาพี่น้องมาชมสวน สวยๆงามๆจ้าพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่จ้า ทางนี้แฮ่งดกคักจ้าพี่น้อง แม่นเบิดเลย แม่นเบิดเลยจ้าพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ดอกดาวเรือง สามารถเก็บไปไหว้พระได้จ้ะ ดอกดาวเรือง นี่ ดกสะออนจ้าพี่น้อง มันปลูกแค่ประมาณแปดขุม แปดเก้าขุมจ้าพี่น้อง ก็ได้กินแบบบ่อึดอะจ้ะ แต่บ่ค่อยได้ลงมานาจักเทื่อ ก็ ก็เลย ก็เลยแก่เบิด สวยงาม นี่เพิ่นก็ปลูกส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าโอ้ย สะออนหลาย นี่ ทางนี้ก็สิเป็นบวบขึ้น บวบก็บ่ค่อยงามเท่าใดจ้า เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาเนาะจ้ะ ก็สิหน่วยประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ หน่วยบ่ได้ใหญ่จ้าพี่น้อง ตั้งแต่บ่ทันได้ขึ้นค้างก็เป็นหน่วยมึงเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย หลายแฮง แต่ว่าตั้งดินจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมันปลูกดก ปลูกของดกจ้า อืม นี่ ของดกดก อันนี้ก็หน่วยน้อยๆพอกินส่ำนี้จ้ะ ลวกจิ้มแจ่วกินสดๆก็ได้จ้าพี่น้อง นี่ อันนี้แมงก็สิกัด แมงมดก็สิกัดแหน่ เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาเนาะ บ่ได้ฉีดยาอะไรเลยอะจ้ะ นี่ มุมนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มัก มักมุมนี้มากเลยจ้ะ อืม นี่ ดกดก ดกแฮงจ้ะพี่น้อง นี่ มื้อนี้อ้ายทรายเล็กบ่อยู่จ้า อ้ายทรายเล็กไป เอ่อ ทำงานจ้าพี่น้อง ก็เลยได้มาถ่ายให้พี่น้องป้องปายเบิ่งจ้า ก่อนจ้า นี่ งาม สวยงามจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วจ้าพี่น้อง ประมาณห้าโมงกว่า ห้าโมงกว่าๆ ดกคักจ้าพี่น้อง สะออน นี่จ้าพี่น้อง พู้นน่ะ อู้ ยังดกเลยจ้าพี่น้อง พู้นน่ะ ดกคักดกแน่จ้าพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย โอ้ย งามคักจ้าพี่น้อง พู้นน่ะ อันนี้ นี่ น้องฟาร์มมี่มานำจ้าพี่น้อง หลานน้อยมานำจ้า อืม ย่างนำสวนจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง โดนๆค่อยได้มานาจ้าพี่น้อง นี่ โอ้ย ยังงามเลยจ้าพี่น้อง พู้นน่ะ นี่ บวบงูเงี้ยวจ้าพี่น้อง ลวกกินแบบหวานๆเลย นี่พี่น้อง สวยงามมากเลยจ้า ข้างล่างเพิ่นก็สิปลูกดอกแตง ดอกไม้ ดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็น อื้อจ้า พี่น้อง นี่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  ปลูกหลายอย่างจ้า อืม ดอกไม้ก็งามจ้าพี่น้อง นี่ ทางนี้ก็ อุ้ย ทางนี้แหมจ้าพี่น้อง ยังงามเลยจ้าพี่น้อง โอ้ย งามคัก เพิ่นปลูกได้งามงามจ้าพี่น้อง เพีย โอ้ย สิพาพี่น้อง นี่ นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอ้า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อืม จ้าพี่น้อง ทางนี้มาจ้าพี่น้อง ยังงามเลยจ้าพี่น้อง โอ้ย งามคักจ้า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า อ่า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า